เอาละ เสร็จแล้ว ขอให้โชคดีมีชัย
ได้เวลาแล้วเจ้า
อ่ะ นั่นจะกลับแล้วหรือ
ค่ะ พระยาอินตาสั่งให้บ่าวพาแม่หญิง ไปอาบน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์เจ้า ต้องรีบไปดักรออาจารย์รือท่าน หากช้าจะตามไม่ทันเจ้า
รับไปสิ ข้าให้
เป็นพระกรุณาค่ะ แต่ของสูงค่าแบบนั้นเกรงว่า จะ
รับไปเถอะ ข้าเอ็นดูเจ้า รักษาให้ดีๆล่ะ อย่าทำหาย
ถ้างั้นหม่อมฉันขอตัวก่อนนะเจ้า
เป็นคนเชียงใหม่ แต่พูดจาประหลาดแท้เจ้า
นั่นสิ ข้านี่ประหลาดใจยิ่งนัก
แล้วทำไมท่านแม่ถึงให้กำไลนางไปละเจ้า
มันจะได้อยู่ในสายตาของพวกเรายังไงล่ะนวลละออ
แม่ฤทัย มานี่หน่อยสิ ขอค่าลูกกำไลหน่อย
มีอะหยังเจ้า
กำไลก็ดูปกติดี เป็นของล้ำค่าทีเดียวอะ
ทรงเมตตาต่อแม่หญิงฤทัยมากเลยนะเจ้า
นั่นน่ะสิ มีเมตตามาก จนข้าอดแปลกใจไม่ได้
แปลกใจเรื่องอะไรเหรอคะ
อ่ะนี่จ้ะ
ฝากไว้กับบ่าวก่อนดีกว่าเจ้า แม่หญิงต้องรดน้ำมนต์ประเดี๋ยวกำไลจะหมอง
งั้นฝากไว้ที่แม่ลานะคะ
เจ้า
เออ นิมนต์ท่านอาจารย์ได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเชิญทางนี้นะเจ้า
รีบไปเถอะเจ้า
BugabooInter